คลิปนี้ครับผมมี Accord นะ G แปด นะครับ สาม คันนะครับ สภาพสวยทั้ง สาม คันมานำเสนอนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันเลยครับ สำหรับ Accord G แปด นะ คันแรกนะครับที่ผมนำมาเสนอนะครับ ตรงหน้านะครับของท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เป็น Accord นะครับ G แปด ตัว สองจุดสี่ EL นะครับนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง i-VTEC นะ รถคันนี้ครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ใครหาสีดำไว้ใช้นะครับ คันแรกนี่คือสีดำเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนครับ สำหรับรถคันนี้ครับ ผู้ขายนะครับ แจ้งว่ารถคันนี้เป็นรถสีดำเกียร์ออโต้นะครับ ไม่เคยลงแก๊สใดๆมานะครับ ตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยนะ ไม่เคยดัดแปลงมานะครับ สภาพสวยจัดๆนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เป็นเบาะแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า ความปลอดภัยมี ABS นะครับ และ AIRBag ให้มานะครับ ในส่วนของราคานะครับ รถคันนี้นะครับ ทางผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผ่อน หกสิบ งวดนะครับ ตกงวดละ แปดพัน นิดๆนะครับ เครดิตดีนะครับ จัดได้เต็มนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ หรือใครจะซื้อสดนะครับ รถคันนี้ผู้ขายแจ้งนะครับ ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึงเราดูแลหลังการขายให้และการันตีได้ว่า Accord สีดำคันนี้นะครับ ปี ศูนย์แปด คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อใดๆมานะครับ สนใจยังไงครับ โตรถดีอยากขายครับ ศูนย์หกสองแปดสองสี่ ครับ สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ เบาะเบอร์ทุกอย่างโอเค เครื่องเกียร์ช่วงล่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้ไม่แน่ใจนะครับ หรือลังเลนะครับ เข้ามาทดลองก่อน ตัดสินใจซื้อได้นะครับ ผู้ขายไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ พวงมาลัยมัลติมี ครูซคอนโทรล นะครับ ภายในแจ้งเลยครับ สวยสะอาดเหมือนใหม่นะครับ อ่ะ ใครหายังไงมาดูกันครับ มาดู Accord G แปด คันที่สองต่อเลยครับ มาที่ G แปด นะครับ คันที่สองนะครับ คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ รุ่น EL Top สุดนะครับ ปี สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ รถคันนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ จัดเต็มได้นะ ผ่อนได้ยาว เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ ผม เจ็ดพัน กว่าบาทต่อเดือนนะ สำหรับรถคันนี้ครับ ผู้ขายแจ้งครับ เป็นรถสวยนะครับนะ ลูกค้าเก่าดูแลดีนะครับ รถคันนี้ ทางร้านนะครับ ซื้อรถคันนี้เข้ามาโดยตรงจากลูกค้ากล้ารับประกันเลยนะครับ ว่ารถสวยคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ หากมีนะครับ คืนรถได้ทันทีนะ ตัวนี้ครับคันที่สองก็เป็นตัวสีเงินนะครับ คันแรกสีดำนะ คันนี้สีเงินนะครับ ภายในรถคันนี้ผู้ขายครับแจ้งเลยครับว่าเหมือนใหม่มากๆนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ รถคันนี้วิ่งมานะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ เข้าศูนย์ให้ศูนย์เช็คระยะมาตลอดนะครับนะ ออกรถคันนี้ครับใช้ไปได้ยาวๆเลยนะครับ หรือใครต้องการข้อมูลไฟแนนซ์เพิ่มเติมนะครับ ติดต่อรถดีอยากขายเข้ามานะ มาพูดคุยกันครับว่า รูปแบบของลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์จะผ่านหรือไม่ยังไงนะครับ ศูนย์หกสอง ครับ แปดสองสี่ สองห้าหนึ่ง คันนี้เบาะภายในเป็นเบาะดำทั้งตอนหน้าตอนหลังนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างใช้ได้ Navigator มีให้นะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างในสภาพพร้อมใช้นะครับ ออกถนนได้สบายๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดู G แปด คันที่สาม ต่อกันเลยเนาะ สำหรับ Accord G แปด คันที่สาม นี้นะครับ แจ้งเลยสวยมากๆนะครับ คันนี้นะ คันนี้เป็น G แปด เบนซิน สองจุดสี่ นะครับ รุ่นย่อย อี แอล นะ ตัวนี้ท็อปสุดนะครับ เหมือนตัวสีเงินเลยนะ แต่คันนี้เป็นปี ศูนย์เก้า นะครับ สองศูนย์ศูนย์เก้า ราคาแจ้งเลยครับ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ จัดเต็มได้นะ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ นาน เจ็ดสิบสอง เดือนหรืองวดเนาะ รถคันนี้ครับ จุดเด่นจุดขายนะครับ อยู่ที่ล้อนะ ใครที่ต้องการอารมณ์ในเรื่องของการแต่งแม็กมานะครับ ถือว่าลงตัวเลยนะครับ รถคันนี้ลูกค้าเก่ารักษาดูแลมาอย่างดีนะครับ ภายในสะอาดนะ ไม่มีขูดขีดใดๆนะครับผมนะ สภาพคอนโซลนะครับ สวยนะ ก็เป็นตัวท็อปนะครับ ถือว่าเป็นตัวออปชั่น full option แล้วแหละนะ มือหนึ่งนะครับ ก็อยู่มาล้านกว่าวันนี้นะครับ ใช้มาณเวลานี้อยู่แค่ สามแสน กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายๆนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้วยนะ รถคันนี้ ประวัตินะครับ วิ่งมา หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลนะครับ รถคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะมาโดยตลอดนะ ใครสนใจรถคันนี้ ยังไงติดต่อเข้ามาครับ รถดีอยากขายพร้อมนำเสนอนะครับ ใครชอบคันไหนโทรมาครับ ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ยินดีนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงนัดทดลองรถ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ